พี่คนนี้ค่ะชอบแกล้งเด็กเดี๋ยวซูมเข้าไปนี่ซูมเข้าไป เขาชอบหลอกเด็กว่าขี้แตกค่ะ แต่จริงๆเขาไม่ได้ขี้ราดจากกางเกงนี่ค่ะซูมเข้าไปนี่คนนี้เลย ซูมเข้าไป
กูถ่ายกลับนะ กูประจานมึงด้วย
นี่ค่ะซูมเข้าไปซูมเข้าไป ซูมเข้าไป ซูมเข้าไปซูมเข้าไป นี่คนนี้เลยซูมเข้าไปซูมเข้าไปซูมเข้าไป คนนี้นะคะที่ชอบแกล้งเด็กมาก ฉันอาจจะเอาคลิปไปลง TikTok แน่
เด็กขี้แตกนะคะทุกคน
ไม่ได้ขี้แตกค่ะ
เด็กขี้แตกเป็นกางเกงค่ะ
ไม่ได้ขี้แตก
เดินผ่านมานะคะ ได้กลิ่นได้กลิ่นขี้ด้วย
ไม่ได้ขี้แตก ไม่ใช่ค่ะฉันไม่ได้ขี้แตกนะคะ คนนี้มันโกหกจ้ะคนนี้มันโกหก คนนี้มันโกหกค่ะเขาชอบแกล้งคนเด็ก
ไม่ตัวเองอะ
ดูซูมเข้าไป